วันนี้เราก็จะพาทุกคน มาทำที่ตรวจ covid ของปลอมนะคะ อันนี้เราเต็มกระดาษมาหนึ่งแผ่น อันนี้มาจากไหน ไม่เกี่ยวออกไป <laughs> แล้วก็ใช้หนึ่งแผ่นอ้ายกระดาษปลิว กระดาษปลิวไปไหนแล้ว อะไรนะทุกคนขอทับก่อน นั่นลืมซะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมามาแล้วทุกคนเราจะใช้เป็นหมึกนะแล้วเราก็วาดแป๊บนึง เอ้ยเราต้องพับก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวเราขอตั้งกล้องดีๆแล้วก็ แค่ทำแบบนี้นะ ก็พับ พับ ก่อน พับแบบพับครึ่งเลย ให้เธอตรงปลายตรงเนี้ยมันมันชิดกันเลย แล้วก็ลูดตรงนี้ ลูดตรงนี้ให้เรียบแบบวิธีง่ายๆ แล้วเราก็เขียนตรงนี้ว่าที่ตรวจ covid ที่ ตรวจ โค วิด วิเขียนนี้ไม่ได้ เขียนยิ้มด้วย เลย ต้องไปเอาสกอตเทปก่อนแล้วก็ต้องเอากระเอากระดาษเนี้ยเพื่อมาทำแบบอุปกรณ์นะ เดี๋ยวไปเอาสกอตเทปก่อนมีหรือเปล่า มาแล้วค่ะทุกคน แบบ โอ้โห เหนื่อยมากเลยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย อุ้ยอะไรติดอะ ต้องมาสอนนะ ถ้าไม่สอนไม่ได้เลยถ้าไม่สอนเนี่ยแบบ กระจายเลยนะจะบอกให้ถ้าแบบไม่สอนนี่คือตายเลยอะ ตายจริงๆว้ายขาด มันขาดเลยเอาติดไปตรง แบบ เอ้า มันนะ เราต้องปิดตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน อุ้ย ตกใจไปกี่ตกใจ กี่ตกใจ ตกใจนึกว่าตกใจนึกว่าอะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยเอาไม่ออก โอ๊ย เอาไม่ออก มันติด ติดหนักมากเลย อ้าว ต้องติดตรงนี้ด้วยใช่ไหม เธอทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เธอทำได้ไหม ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จก่อนแล้วเราก็จะไปบ้านแล้วนะคะ ไปสวน แล้วแบบว่าติดด้านงอก เนี่ย แบบ ยังไงดี ติดไปเลย เอาลวกแล้วก็ติดตรงนี้อีกนะคะ อุ้ย เหนื่อยชีวิตฉัน ชีวิตฉันนี่จะตายก่อนไหมเนี่ย ชีวิตฉันนี่จะตายก่อนเลย แบบ เสร็จนี่โอ้โหเลยอ่ะ
ฟ้าใสจะอะไรว่างเตรียมตัวหรือยัง
มาทุกคนมาเริ่มเลย เมื่อกี้วิตาคุยนะคะเราต้องหยุดมันนึงอ้าย
โอ้ตาย
ชิมพาย นี่ ตูดูตูดูตูดูตรงเนี้ยมันจะปิดใช่ปะใช่ปะกระดาษตรงนี้มันจะปิดแนบแต่ตรงเนี้ย เปิด เรามาทำที่ตรวจกันอันแรกเราไปเอาที่แคะหู โอ๊ย มานั่งเดี๋ยวมานะจ๊ะ ตามจริงอ่ะที่ที่ตรวจจมูกจะมีอันนี้ด้วยใช่ปะ เนี่ยอันเนี้ยเราต้องใช้ที่แคะหูออกมาทำ แล้วก็ช่วย เอาตายแล้ว นี่ แล้วเราก็ ทำที่ใส่โควิดนะ ที่ ตรวจ ทำที่ตรวจ วาดลงไป
ถ่ายยูทูบเลยเหรอจ๊ะ ไอ้อันนี้เอาไปไหมเนี่ยในโง่เลยเนี่ย
แล้วก็
ไปแล้วนะเดี๋ยวไม่มีอะไรกินเลย
ตรวจโควิดนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวผมฟ้อง
เดี๋ยวเขาไปเขียนก่อน ตึกเอาหายเอา เอามาหนึ่ง ตุ๊เต้งได้แล้วเราก็ที่ แล้วเราก็ตัด อะไรเข้าไป แล้วเราก็ตัดนะจ๊ะ โอ้ โอ้ไม่ โอ้ยตัดแล้วตัดแล้ว จะตัดได้ไหมเนี่ย รอก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหน ดูคลิปเราไว้ก่อน แบบมันอาจจะนานนิดนึงแต่ก็ช่างเถอะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอตัวไปตัดก่อน ได้แล้วตัดที่ตรวจโควิดได้แล้วแล้วเราก็ ทำ แป๊บนึงนะ แล้วตรงเนี้ยเราก็แค่ตัดใช่ปะ ตัดตรงนี้เออ อย่างนี้ ทำอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มาไว้แล้วเราก็ตัด เอานี้ไม่ขึ้น ตัดไปเลย ขอตัวไปตัดก่อน ตัดได้แล้วทุกคนแล้วเราก็เอานี้มาใส่ใช่ไหม เอามาใส่แล้วเราก็ ทำอีกข้างหนึ่ง แบบเอ้ากล้องติด เราก็แค่เอาอันนี้มาวัด ขอตัวไปตัด